สวัสดีตอนเช้าครับผม มาหายามรอบครับผม ไม้นี่สามหลังครับผม ไปลุ้นนำกันว่าสิมีเด็ดบ่ น้ำเริ่มแห้งไปแล้วครับน้ำคลอง ใส่ดักคลองไว้ หวงคลองเอาไว้เนาะ ไปสามหลังครับคุณ อยู่ใน มา เบิ่งรอบหลังแรกของเฮาครับ อุ้ยอุ้ยมีตำพี่น้องมีตำ มีตำมีตำ เดี๋ยว โอ้ยของ หลังแรกปลาอะไรอุ้ยปลานิ่นครับผม โอ้โหใส่สวยเลยครับผม อุ้ยปลานิ่นไม้นี่ สองแต้มงามๆครับผม โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งสองหลังก่อนครับสองหลังข้างใน เดี๋ยวค่อยมาเก็บปลาครับผมมองนี้มันอยู่ไก่ฟัง หลังนี้สิเป็นไง คือยังมีป่าดินนี่พี่น้อง เห็นป่าดินอยู่มุงยานี่ ดู มีบ่โอ้ยเอ้ยมีเอ้ยอุ้ยปลานิ่นพี่น้อง ใส่งามเลยครับผมคุณน่ะ มันนี่ โอ้ใส่ใหญ่พี่น้องใส่ใหญ่ นี่หลังที่สองครับ หลังที่สองปลานิลงามๆอุ้ย สวยงามครับสวยงาม1 2 3 4 5 6 6แต้มครับผม6แต้ม ใส่สวยเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นอีกหลังหนึ่งครับผม หมายนี่ เหลืออีกหนึ่งหลังครับผม อยู่นี่แหละนี่ อุ้ย อุ้ย มีตำพี่น้อง มีตำ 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 อุ้ย ปลาค่อ <laughs> อุ้ย ปลาค่อใส่สวยเลยพี่น้อง โอ้ โอเค พุ้นนะ ปลาค่อปลาบู่ตัวหนึ่ง อุ้ย โอ้ย ตัวนี้ตายพี่น้อง สามแต้มครับผม ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> สวยงาม โอเค เก็บ เก็บ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ มา หมายนี้อีกสองหลังครับผม สิอยู่บ่ มีหยังบ่ มีหยังบ่ โอ้ย แห้วครับ อีกหลังหนึ่งครับผม อุ้ย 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 ปลาค่อตัวนี้ ปลาค่อใหญ่ตัวนี้ <laughs> โอ้ พี่น้อง โคตรแจ๋วครับผม แก้มือสำเร็จแล้วครับผม <laughs> จากลอบอันเมื่อกี้ปลาหลุดพี่น้อง ปลาหลุด โอ้ย คลิปบ่ได้ถ่ายต่อเลย ปลามันออกจากง่าไหม มีอันนี้ อ้าว แก้มือสำเร็จ ปลาค่อใหญ่ครับผม โอเค บ่มีพลาด บัดนี้บ่มีพลาด <laughs> โอ้ หนึ่งแต้มมันหมานครับผม ไซส์สวย ไซส์สวยครับผม หวังว่าคงจะไม่ไปอีกนะ <laughs> รอบหลังที่แล้ว โอ้ ออกปากง่าไหม ออกปากง่าคือเก่า โอ้ย เสียดาย คาตะลึง ไซส์สวยครับ ไซส์สวย โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ผลงานมื้อนี้ แจ๋ว โอเคครับผม ผลงานมื้อนี้ครับผม ยามลอบเช้านี้เนาะ ดักลอบถิ่มเอาไว้ 3 มื้อ 4 มื้อ ไปเบิ่งทีหนึ่งครับผม หมานๆ ได้กินอยู่ครับผม ได้ปลาค่อไซส์งามอยู่นะ หลุดไปตัวหนึ่งยังวะ โอ้ย เสียดายว่าซั่นครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็คือเก่าครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ ให้เบิ่งใหม่ กดติดตามไว้ครับผม คลิปหน้ามีความหมานแน่นอนครับ ไป ต้มยำปลาค่อครับผม